แบบฝึกหัดวาดเจ้าม้าน้อยในทุ่งหญ้า เริ่มจากลงสีพื้นก่อน จากนั้นก็วาดม้า วันนี้จะใช้พู่กันแบน ลากเป็นเส้นตรงธรรมดา ให้เป็นรูปเค้าโครงของม้า ใช้มุมต่างๆของพู่กันแบน ทำเป็นหูบ้าง ทำเป็นปากบ้าง แล้วก็แต้มขาม้าแบบง่ายๆนะคะ นอกจากนั้นก็ใช้พู่กันกลมธรรมดาเขียนขนม้า หางม้า เขียนรั้วแล้วก็ตัดเส้นแต่งเติม เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ